ผูกเบ็ดสามตาสำหรับสายลอยนะครับ ผูกสายสลิงครับ นี่ครับ ตาล่างสุดนะครับ สอดสลิงทางด้านหน้าเบ็ดนะครับ ให้โผล่มานิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนหมุนนะครับ สักสามสี่รอบหมุนหมุนนะครับหมุนทับ แล้วก็เอาปลายของสลิงนะครับ สอดทางด้านหลังตาเบ็ดนะ นี่คือตาล่างสุดนะครับ สอดเข้าไป ทางด้านหลังตาเบ็ด แล้วก็ดึง ให้สลิงเรียบสนิทนะครับ ใช้สลิงเบอร์สามสิบปอนด์นะครับ นิ่มของตราช้างนะ ตาที่สองครับ เราเริ่มสอด ปลายสลิงจากด้านหลังนะครับ สอดเข้าไป ทางด้านหลังตาเบ็ดนะครับ แล้วก็ เอาลงมานะครับ เรากะระยะนะครับ พอประมาณก็ประมาณสัก สองสามนิ้วนะครับ พอประมาณว่าปลาที่เราจะเกี่ยวเหยื่อให้ดูหมุนหมุนเข้าไปนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เอาปลายสอดจากด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ระยะห่างของตาเบ็ดเราดูว่าขนาดเหยื่อเราประมาณไหนนะครับ เหมือนปลาทูปลาแซกล่านะครับ ก็ขนาด อยู่ที่บนหลังมันพอดีนะ ตาที่สามนะครับ เราก็สอดเข้าไปด้านหลังเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ สอดสลิงเข้าไป ดึงลงมานะครับ ก็กะระยะดูให้มันอยู่ห่างๆสวยกันพอดีนะครับได้ห่างเท่าๆกันนะครับ สอดเข้าไปก็หมุนเหมือนเดิมครับ หมุนสักสามสี่รอบนะครับ หมุนสามสี่รอบ แล้วก็ปลายสอดจากด้านหลังเหมือนเดิม สอดเข้าไป ใช้ตาเบ็ดเบอร์สิบห้านะครับ ตาเบ็ดของโชกันเบอร์สิบห้านะครับ สลิงเบอร์สามสิบปอนด์ นะครับ สามตา อ่าบางคนใช้สามทางนะครับ ตาล่างสุดนะครับ ถ้ามีสามทางก็ตัวตาล่างสุดใช้สามทางก็ได้